เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 3 กันยายน เช้านี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับรายงานของอดีตแบ็กซ้ายที่เราเพิ่งจะปล่อยให้กับทางอัลนาเซอร์ทีมในซาอุดิอาระเบีย เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 อย่างอเล็กซ์ เตลเลสโดยล่าสุดนะครับมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังได้ออกมายืนยันว่าแบ็กซ้ายวัย 31 ปีได้แยกทางกับอัลนาเซอร์ด้วยความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยเลยครับทั้งที่เป็นตัวหลักของทีมในช่วงต้นซีซั่นและก็ลงสนามมาอย่างต่อเนื่องโดยก็เป็นตัวจริงทั้ง 2 เกมในลีกและก็ 2 เกมในบอลถ้วยซูเปอร์คัพของสโมสรด้วยนะครับซึ่งการแยกทางนี้ครั้งนี้ทั้งที่เพิ่งย้ายไปอยู่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นของอเล็กซ์ เตลเลสก็ไม่มีการเปิดเผยถึงเหตุผลที่แน่ชัดนะครับว่าเพราะสาเหตุใดกันแน่อย่างไรก็ตามครับกับข่าวดังกล่าวมันก็มีแฟนบอลบางกลุ่มได้เริ่มตั้งคำถามว่าในตอนนี้เมื่ออเล็กซ์ เตลเลสกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะดึงเขากลับมาร่วมทีมดีหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยก็เคยเล่นให้กับสโมสรมาแล้วและอายุก็ยังไม่มากนักแค่ 31 ปีเท่านั้นพอเอามาแก้ขัดไปก่อนได้ครับในช่วงนี้ด้วยสัญญาระยะสั้นด้วยที่สมมุตินะครับหากว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกดึงเตลเลสกลับมาร่วมทีมจริงนักเตะก็จะสามารถลงเล่นในเกมลีกได้แต่ก็จะไม่สามารถลงเล่นเกมยุโรปได้นะครับเพราะเลยกำหนดวันส่งชื่อให้ยูฟ่าแล้วก็คือวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานี้เองถ้าเป็นแบบนี้ครับทุกคนคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างควรจะดึงกลับมาดีหรือไม่ครับ เรามาต่อกันที่รายงานของแอนดี้มิทเทนสายข่าวฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic ของอังกฤษนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงการเสริมกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าเอริค เทนฮากมีความต้องการอยากจะได้ตัวโซฟิยาน อัมราบัตกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในรูปแบบสัญญาถาวรแต่กับความต้องการนี้ครับก็ถูกอินีออสสั่งเบรกไว้เนื่องจากว่าคณะทำงานหรือว่าทีมงานหลังบ้านของเรานั้นกำลังรอดูความเป็นไปได้ของมาเนลกาเต้ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าโดยที่เงื่อนไขจะซื้อโซฟิยาน อัมราบัตมาร่วมทีมอีกคนนั้นคือต้องขายคาเซมิโร่ออกจากทีมให้ได้เสียก่อนเท่านั้นเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเลยแม้แต่ข้อเสนอเดียวทำให้สุดท้ายครับโซฟิยาน อัมราบัตที่รอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบที่ผ่านมาจึงตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ในตุรกีในรูปแบบสัญญายืมตัวและก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดแทนครับ เรามากันที่ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของคริสเตียน เอริกเซนกันนะครับที่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็ยังมีโอกาสจะได้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เช่นกันด้วยกับโอกาสเดียวที่ทัพปีศาจแดงของเราจะปล่อยแดนกลางวัย 32 ปีออกจากทีมได้ณเวลานี้นะครับก็คือต้องเป็นอันเดอร์เลชทีมจากเบลเยียมทีมเดียวเท่านั้นแล้วล่ะหลังจากมีการยืนยันแล้วว่าตลาดในลีกเบลเยียมนั้นยังเปิดถึงวันที่ 6 กันยายนครับซึ่งล่าสุดนั้นก็มีรายงานจากทางเฮดเบลังสื่อดังของเบลเยียมได้ออกมารายงานว่าอันเดอร์เลชเองก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวคริสเตียน เอริกเซนไปร่วมทีมเช่นกันครับแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ไม่แพงมากนักอยู่ที่ก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวลือว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเองก็สนใจดึงอดีตนักเตะของพวกเขากลับไปร่วมทีมในราคา 500,000 ปอนด์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนักกับดีลนี้ครับ เรามาต่อกันที่อัตราต่อรองกุนซือรายใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะได้เข้ามาเสียบเก้าอี้ที่ร้อนผ่าตั้งแต่หัววันของเอริค เทนฮากหลังประเดิมเริ่มต้นซีซั่นที่สุดน่าผิดหวังแถมฟอร์มก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวอีกต่างหากโดยล่าสุดครับก็มีการระบุว่าทาง Sky Bet บ่อนพนันถูกกฎหมายในอังกฤษและก็รวมถึงอีกหลายๆเจ้าดังต่างออกมาตีราคาว่าที่กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปกันแล้วเลยครับและเต็งหนึ่งน่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็คือรุดฟานนิสเตรอยอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมและก็มือขวาของเอริค เทนฮากณเวลานี้ที่มองจากส่วนไหนก็ดูออกว่ามาเรียนรู้งานรอไว้อยู่แล้วครับส่วนเต็ง2ก็ตีคู่กันมาเลยก็ได้แก่แกเรธ เซาเกตกับทางมาริซิโอ โปเชติโนที่ยังคงว่างงานอยู่ทางด้านเต็ง3นะครับก็มาพร้อมกัน3รายเลยก็คือคีรันแมคเคนนากุนซือคนปัจจุบันของอิปสวิชทาวน์โทมัสทูเคิลและก็แกรมพอตเตอร์ที่ยังคงว่างงานอยู่เช่นกันส่วนกุนซือที่แฟนผีอยากได้กันนักหนานะครับอย่างซีนาดินซีดานอยู่เต็งท้ายๆเลยครับคืออัตราต่อรองที่ 33-1 เรามากันที่ความเห็นของนิกกี้บัตอดีตกองกลางลูกหม้อของสโมสรนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงผลงานของมาคัสแรดฟอร์ดในช่วงนี้ครับซึ่งบัตเองก็เห็นใจนะครับที่แรดฟอร์ดไม่สามารถงัดฟอร์มเดิมของเจ้าตัวในช่วง 2 ปีก่อนกลับมาได้แถมในตอนนี้ก็ยังกลายเป็นแพะให้แฟนบอลรุมชี้นิ้วบ่นว่าทำตัวเล่นเหมือนไม่แคร์สโมสรโดยเฉพาะกับเรื่องภาษากายของเจ้าตัวที่มีให้เห็นกันบ่อยๆในสนามโดยที่เขาก็ได้แนะให้แรดฟอร์ดนั้นควรเลือกย้ายออกจากทีมดีกว่าครับเพื่อไปหาอะไรใหม่ๆในชีวิตยังต่างแดนหรือว่าจะเป็นในประเทศก็ตามซึ่งอาจจะลดกระแสและการจับจ้องลงมาบางทีฟอร์มเดิมๆเนี่ยอาจจะกลับมาได้ครับด้วยนิกกี้บัตก็ได้พูดถึงมาคัสแรดฟอร์ดเอาไว้ว่า มันน่าเศร้านะที่ได้ดูเกมนั้นเพราะผมเองก็รู้จักกับมาคัสแรดฟอร์ดมาตั้งแต่เขาน่าจะอายุประมาณ8หรือว่า9ขวบนี่แหละและเขาเองก็เป็นความหวังของทีมมาโดยตลอดในช่วงนี้เขาไม่คลิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโดยเฉพาะกับในช่วง 2-3 ปีหลังมันดูเหมือนกับว่าอาจถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายออกจากทีมแล้วล่ะเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆจากสโมสรอื่นไม่มีใครรู้ถึงสภาพจิตใจของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่เขาเป็นคนมีความสามารถนะเขาเป็นนักเตะชั้นยอดเลยล่ะเพียงแต่มันไม่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ก็เท่านั้นแหละส่วนเรื่องที่หลายคนชี้นิ้วไปที่ภาษากายของเขาว่าไม่แคร์สโมสรเขาไม่แคร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าเขาแคร์นะเขาเป็นเด็กดีคนหนึ่งผมว่ามันไม่เกี่ยวว่าเขาจะมีภาษากายยังไงแต่แค่อะไรหลายๆอย่างมันไม่คลิกสำหรับเขาเท่านั้นซึ่งบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่เขาต้องมองหาสโมสรใหม่ที่เขาจะสามารถหายใจได้เต็มปอดด้วยที่ทุกสายตาไม่ได้จับจ้องเขาตลอดเวลาเขาเป็นข้อแก้ตัวสำหรับแฟนบอลทั้งหมดทุกคนมองไปที่เขาทั้งๆที่ไม่ใช่เฉพาะเขาแต่เป็นทั้งทีมต่างหากที่จำเป็นต้องยกระดับขึ้นมาให้ได้ เรามาต่อกันที่ทัศนะจากอีกหนึ่งอดีตตำนานนักเตะของทีมอย่างรอยคีนนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงเอริค เทนฮากซึ่งก็เป็นช่วงก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดที่จบไปแบบไม่เดือดมากนักเมื่อวันที่ผ่านมาครับซึ่งคีนก็ยอมรับว่าก่อนเกมเอริค เทนฮากดูมั่นใจมากว่าจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการลิเวอร์พูลได้แต่ทั้งนี้ครับเขาก็มองว่าในรูปเกมโดยรวมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้แย่เพียงแต่เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลมากกว่า พร้อมกับแนะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปฝึกซ้อมวิธีแก้ press โดยที่ได้อ้างอิงไปยังทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาว่าถ้าเป็นพวกนั้นคงทำได้อย่างง่ายดายเลยครับ ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวทางรอยคีนก็ได้ระบุว่า ก่อนเริ่มเกมนั้นคุณรู้ป่ะว่าเอริค เทนฮากเนี่ยพูดยังไงกับผมบ้าง เขาบอกกับผมว่าคอยดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเกมวันนี้ให้ดี ท่าทางของเขานั้นดูมั่นใจมากเลยนะ ซึ่งผมก็เห็นแบบนั้นแหละ ตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึงเกมรุกใส่ทางลิเวอร์พูลในช่วง 3 นาทีแรกของเกม แต่หลังจากนั้นมันก็จะเป็นข้อผิดพลาดส่วนบุคคลมากกว่า แต่เราเองจะไปโทษแค่คาเซมิโร่คนเดียวผมว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ คุณต้องยกเครดิตให้กับลิเวอร์พูลด้วย พวกเขา pressing กันเป็นระบบและก็ทำได้ดีมากจริงๆ ที่ต้องทำในตอนนี้ก็คือคุณต้องมีวิธีการแก้ press แล้วล่ะ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็จะหาทางพาบอลออกจากจุดนั้น จนไปถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ไม่ยากเย็นนัก หลังจากนั้นรอยคีนก็ได้แสดงทัศนะต่อนะครับว่าถึงแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้ค่อนข้างย่ำแย่ แต่เขาก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตำแหน่ง top four มาครองได้สำเร็จในบั้นท้ายครับด้วยรอยคีนก็ได้กล่าวต่อว่าสำหรับเกมนี้มันไม่สูสีเลยนะลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่ามากๆ พวกเขาดูมีความเฉียบขาดและก็ดูฟิตกว่าเยอะมากเลยล่ะ คุณจะเห็นว่าแมนยูไนเต็ดพยายามจะตั้งเกมแล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็ทำได้แค่แป๊บเดียว และทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลได้เล่นเกมรุกมันก็ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ประตูอยู่ตลอดเลย ดังนั้นผมจึงผิดหวังมากๆนะ และก็แปลกใจด้วยหากว่าเกมมันจบลงตั้งแต่ผ่านไปแค่ 60 นาทีของเกม ทั้งๆที่คุณเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ท้ายสุดแล้วผมก็ยังมีความคิดนะว่าแมนยูไนเต็ดน่ะจะสามารถคว้า top four ได้